ดึกแล้วคงมตานอนแต่หัวใจรุมหลาออกมายืนหาดาวช่วยปลอบใจดึกแล้ววุ่นใหญ่ใจร้อนรนอยู่ไหนอยากจะรู้ตอนนี้เธออยู่ไหนหลับสบายหรือไรช่วยบอกกันเอ่ยถามพระจันทร์ บอกฉันทีเขาคงนอนหลับอยู่ไม่รู้ไม่สนใจฉันเดียวดายก็ใครคิดถึงเธอแค่เพียงเอ่ยความในใจบอกเธอให้รู้ไปเริ่มยังไงไม่กล้าพอห่อจอะขอ ฝากดวงดาวทำให้ใจเธอรู้ว่ามีใครเฝ้าดูได้แต่คอยได้ไหมวันหน่อยช่วยฉันทีช่วยบอกเธอ,เ,อเขาคงนอนหลับอยู่ไม่รู้ไม่สนใจฉันเดียวดายก็ใครคิดถึงเธอแค่เพียงเอ่ยความในใจ บอกเธอให้รู้ไปเริ่มยังไงไม่กล้าพอหออยากขอหอฝากดวงดาวทำให้ใจใเธอรู้ว่ามีใครเฝ้าดูได้แต่คอยได้ไหมวันหน่อยช่วยฉันทีช่วยบอกเธอเฮ้อ